แฮชแท็กเดือดที่สน.ทองหล่อหลังกลุ่มเชื่อมจิตเทวจุติมารับทราบข้อกล่าวหาพิมพ์ลายนิ้วมือความวุ่นวายที่เห็นหลายๆคนก็คงจะดูไปแล้วนะครับแต่เราจะมาดูแก่นของเรื่องนี้กันหน่อยว่าไม่มีนิมิตบอกล่วงหน้าหรอว่ามาแล้วจะโดนโห่ไล่คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะครับทั้งพี่หนุ่มกรรชัยทั้งต้นอ้อเป็นหนึ่งเองนะครับก็ไปปะทะคารมกันที่สน.ทองหล่อครับหลังจากครอบครัวเชื่อมจิตนะครับมารับทราบข้อกล่าวหาโดยมีคำถามหลายคำถามที่สังคมก็ยังหาคำตอบอยู่ก็คือเป็น2มาตรฐานหรือไม่จากการที่ต้องไปดูแลผู้ต้องหาที่สร้างความเสียหายกับพี่หนุ่มเยอะขนาดนี้มุมนึงพี่หนุ่มเป็นผู้เสียหายในคดีหมิ่นประมาทอีกมุมนึงครอบครัวนั้นเป็นผู้ต้องหาในคดีเราอาจจะต้องกลับมาพูดคุยกันละมั้งครับว่าการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้เสียหายและการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ต้องหาเราจะแยกกันยังไงให้มันเกิดความเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับเมื่อวานเนี่ยตอนที่ตำรวจควบคุมฝูงชนเดินทางมาถึงสน.ทองหล่อคือพื้นที่ของสน.ทองหล่อเนี่ยเป็นพื้นที่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่ที่บ้านคนรวยอยู่กันเยอะ มันก็คงไม่เกี่ยวกับบ้านรวยบ้านจนหรอกนะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ไม่ห่างจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเนี่ยสตช.เองนครบาลเองก็ต้องหาวิธีในการป้องกันเฝ้าระวังแต่วิธีการที่เลือกใช้เนี่ยนะครับเมื่อวานเนี่ยเราใช้กฎหมายฉบับหนึ่งก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองโดยบอกว่าในมาตรา 27 นะไม่ให้ทางสื่อมวลชนหรือใครก็ตามเนี่ยบันทึกภาพน้องเอาไปเผยแพร่ทางใดๆก็ตามซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายกับน้องได้จริงๆแล้วในข้อกฎหมายเนี่ยนะครับในมาตรา 27 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามบันทึกภาพนะเขาห้ามเผยแพร่ข้อมูลบันทึกได้แต่การเผยแพร่ข้อมูลถ้ามีการเซ็นเซอร์จนไม่รู้อัตลักษณ์เลยว่าบ้านนั้นเป็นใครอันนั้นถือว่าไม่รู้แล้วว่าหมายถึงใครน้องไม่ได้เสียหายด้วยไม่ใช่ว่าขึงขังห้ามถ่ายภาพแบบนี้เลยคนละส่วนนะเพราะว่าทางครอบครัวเองเขาก็มีสิทธิ์ดำเนินคดีตามมาตรา 27 กับสื่อมวลชนที่เผยแพร่ข้อมูลได้เหมือนกันแต่เป็นสิทธิ์ของเขาสิทธิ์ที่ว่านั่นคือไม่ได้แปลว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องไปดำเนินการเองนะต้องให้ทางบ้านเนี่ยเขามาแจ้งความร้องทุกข์เหตุเกิดที่ทองหล่อก็ต้องมาแจ้งที่ทองหล่อทีนี้ครับน่าสนใจก็คือในการปะทะกันเนี่ยก็จะมีอารมณ์หลากหลายเกิดขึ้นนะฮะในแง่มุมทางกฎหมายเองหลายๆคนก็คงรู้กันมาแล้วแหละว่าเนื้อหามันมาจากแค่คดีหมิ่นประมาทนะใช่แต่แก่นสำคัญก็คือครอบครัวเชื่อมจิตเองเนี่ยเขาก็พยายามบอกว่าน้องนิมิตได้ว่าต้องมาวันที่3ก็คือเมื่อวานแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันเห็นนิมิตว่ามาแล้วจะโดนลุมขนาดนี้มันน่าจะมาวันนี้ไหมหรือมันจะต่างกับเมื่อวานยังไงวันนี้อาจจะมีกล้องไปรอรับแต่ต้องไม่ลืมว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนร่อนหมายคือครอบครัวเชื่อมจิตเนี่ยเป็นคนประกาศเองว่าจะไปหากระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมคือมีการประกาศอยู่แล้วว่าจะมาก็ไม่เข้าใจว่าจะหลบนักข่าวทำไมเพราะสุดท้ายนักข่าวก็ต้องไปตามข่าวที่ตัวเองประกาศว่าจะมาจน มีคำถามไปจนถึงโรงพักทองหล่อจนโรงพักทองหล่อต้องเข้ามาชี้แจงกับสื่อมวลชนว่าเมื่อวานนี้ไม่สองมาตรฐานยังไงไม่ว่าจะเป็นประเด็นที่ว่าห้ามพี่หนุ่มไปเข้าห้องน้ำซึ่งมันก็แค่เดินผ่านห้องสอบสวนมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรทนายรณรงค์ไปทำคดีที่ไหนที่ไหนมานอกจากว่ามันจะมีความไม่สงบเกิดขึ้นจากการด่ากันในโรงพักระหว่างคู่กรณีเขาถึงจะแยกอันนี้ยังไม่ทันได้ด่ากันเลยยังไม่ทันได้ด่ากันเลยแล้วเชื่อว่าคนอย่างพี่หนุ่มหรือคนอย่างต้นอ้อเป็นหนึ่งก็คงไม่ไปยุ่งกับน้องไนท์หรอกเพราะมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่แล้วมันไม่เกี่ยวกับน้องถ้าไปเกี่ยวกับน้องเนี่ยไม่ได้เลยอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คืออารมณ์ของคนที่ฝึกกรรมฐานมามันต้องนิ่งกว่านี้ไหม เราต้องไม่ลืมนะครับว่าเขาอวดอ้างอุตริว่าเขามีอภิญญาอย่างนู้นอภิญญาอย่างนี้ความนิ่งที่โดนเสียงโห่ไล่มันก็ต้องมีมากกว่านี้ไม่ใช่วิ่งหนีนะครับการวิ่งหนีก็มองว่าก็ยังเป็นปุถุชนทั่วไปมันไม่ได้ต่างจากคนธรรมดายังไงยังไม่เห็นความแตกต่างเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับเรื่องนี้นะครับมันเป็นเหมือนงานอีเวนต์น่ะ เป็นเหมือนอีเวนต์น้องไนท์ให้น้องไนท์เนี่ยเป็นที่รู้จักในสังคมมากขึ้นมากขึ้นแน่นอนถามว่าดังไหมช่องโซเชียลมีเดียหลายช่องก็เอาเรื่องนี้มาทำยำ วนไปวนมาคนก็ดูวนไปวนมาส่วนใหญ่คนก็จะไปนั่งดูไอ้ของที่เขาบันทึกเอาไว้แล้วเอามาย่อยเอามาซอยย่อยมันก็ตัดมาแค่เฉพาะบางช่วงบางอันไม่ได้ดูทั้งหมดแต่ถ้าดูทั้งหมดอาจจะไม่เข้าใจก็ได้เพราะว่ามันไม่ได้มีการโฟกัสมาที่จุดใดจุดหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้นะครับถ้าใครจะสอนหา เห็นมีสาวกมีแฟนคลับของน้องไนท์ออกมาพูดที่พม.หรือที่กองปราบปรามนี่แหละออกมาพูดว่าไปนั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นอันนั้นก็ดีใจด้วยแต่การที่ตัวเองนั่งสมาธิแล้วไปนิ่งไม่นิ่งอะไรยังไงมันอยู่ที่ตัวเองนะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าไปอยู่ใกล้เยาวชนแล้วมันจะไปได้ไวบางครั้งคนเรามันหลงทางแล้วมันเดินไปแล้วกองเชียร์เชียร์ไปแล้วมันจะยูเทิร์นกลับมาเนี่ยมันก็อายเขาจริงๆไม่ต้องอายหรอกครับยูเทิร์นกลับมาก็ได้ทุกคนพร้อมให้อภัยนะฮะสำหรับน้องไนท์เสมอแต่ก็อย่างว่าแล้วฮะน้องลงได้ พ่อแม่อาจจะไม่ยอมลงก็ได้ยังไงก็ตามนะฮะต้องรอดูว่าสุดท้ายอะเรื่องนี้จะจบลงยังไงแต่ต้องไม่ลืมว่าคุณธรรมราชก็ไปฟ้องในโหนกระแสไว้เยอะสุดท้ายศาล ยกฟ้องแม้คุณธรรมราชจะอ้างว่ายังไม่ใช่คำพิพากษาก็ตามแต่สุดท้ายก็ต้องออกมาชี้แจงไหมว่ามันยกอย่างที่อาจารย์จตุรงค์พูดจริงไหมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นคือสังคมจะได้ ไม่งงจริงๆมันก็ตอบไม่ยากหรอกในมุมทนายความด้วยกันก็ ไปฟ้องเขาศาลยกจะยกชั้นไต่หรือยกชั้นพิจารณาก็คือยกผลทางกฎหมายอาจจะมีความต่างกันบ้างแต่ มันเป็นภาษาที่พูดแล้วเข้าใจง่ายเท่านั้นเอง ตกลงพม.ไปขอคุ้มครองชั่วคราวศาลก็ไม่ให้อีกแล้วใช่ไหมก็ไม่แปลกงั้นสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันซิว่าพม.จะสามารถสั่งหยุดกิจกรรมเชื่อมจิตได้หรือไม่นี่สำคัญอยู่ตรงนี้กิจกรรมเชื่อมจิตเป็นอันตรายต่อพัฒนาการของน้องไนท์หรือไม่พม.ควรต้องออกมาอธิบาย